ถือว่ามีข่าวดีแล้วนะครับหลังจากที่เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องการส่งออกข้าวมาสักระยะหนึ่งแต่ปีนี้เรากลับส่งออกได้ดีกว่าช่วงปีที่แล้วซึ่งมีหลากหลายปัจจัยที่ประกอบกันนะครับก็มีอีกหลายปัจจัยที่ส่งสัญญาณว่าในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ออเดอร์ข้าวของเราอาจจะมีการหืดขึ้นคอบ้างเล็กน้อยหลังจากที่หลายประเทศเนี่ยส่งสัญญาณบอกว่ากำลังจะส่งออกข้าวมาแข่งขันกับไทยอย่างเป็นทางการนะครับโดยบูล็อกเป็นหน่วยงานนำเข้าข้าวของอินโดนีเซียเปิดประมูลนำเข้าข้าวเกือบทุกเดือนเฉลี่ยก็เดือนละประมาณ
อันดับหนึ่งเลย ค่ะ
300,000 ตันซึ่งตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่ไทยเราจะต้องไปแข่งขันให้ได้
ปีนี้เนี่ยก็เลยคาดว่าไทยจะสามารถส่งออกข้าวได้ไม่ต่ำกว่า 8 ล้านตันจากครึ่งปีแรกที่ส่งออกไปแล้วประมาณ 5 ล้านตัน แต่นับจากนี้นะคะก็คาดว่าจะส่งออกได้ในระดับ 5-6 แสนตันต่อเดือนก็คือจะ drop ลงมาหน่อยจากช่วงครึ่งปีแรกส่งออกที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 850,000 ถึง 900,000 ตันต่อเดือน
สถานการณ์ส่งออกข้าวไทยซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยมาอย่างยาวนานในช่วง 5 เดือนแรกของปี 2567 ถือว่ามีข่าวดีแล้วนะครับหลังจากที่เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องการส่งออกข้าวมาสักระยะหนึ่งแต่ปีนี้เรากลับส่งออกได้ดีกว่าช่วงปีที่แล้วซึ่งมีหลากหลายปัจจัยที่ประกอบกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายปัจจัยที่ส่งสัญญาณว่าในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ออเดอร์ข้าวของเราอาจจะมีการหืดขึ้นคอบ้างเล็กน้อยหลังจากที่หลายประเทศเนี่ยส่งสัญญาณบอกว่ากำลังจะส่งออกข้าวมาแข่งขันกับไทยอย่างเป็นทางการนะครับเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยนะฮะจากสถิติการส่งออกข้าวของกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
ไทยส่งออกข้าวในช่วง 5 เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยได้ 4.05 ล้านตัน
อืม
แต่ปีที่แล้วเนี่ยในช่วง 5 เดือนแรกเนี่ยส่งออกได้ 3.48 ล้านตันดังนั้นเราเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ
ค่ะ
500,000 กว่า 50,000 กว่าล้านตันแล้วกันนะครับมูลค่ารวมก็
ค่ะ
94,000 กว่าล้านบาท
ใช่ค่ะซึ่งทางด้านของกรมการค้าต่างประเทศและสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะคะก็ได้มีการคาดการณ์ค่ะว่าทั้งปีค่ะ 2567 เนี่ยการส่งออกข้าวไทยน่าจะไปจบที่ตัวเลข 8 ล้านตัน ซึ่งเป้าหมายเนี่ยวางไว้ 7,500,000 ตัน นั่นหมายความว่าทำได้สูงกว่าเป้าที่คาดไว้นะคะในขณะที่ถ้าย้อนไปดูปีที่แล้วตลอดทั้งปีเนี่ยส่งออกข้าวได้ 8,700,000 ตัน
ซึ่งถ้าเทียบแล้วก็ยังน้อยกว่าอยู่นะปีนี้
ทีเนี้ย ถ้าเทียบทั้งปีอ่ะต่อ 5 เดือนแรกเทียบกับ 5 เดือนแรกเนี่ยดูเหมือนปีนี้จะดีกว่าแต่ถ้าดู
ครับ
summary รวมทั้งปีกลายเป็นว่าเอ้าปีนี้ต่ำกว่าปีที่แล้ว
ใช่ครับซึ่งมันก็มีเหตุผลและที่มาที่ไปอยู่นะครับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยบอกแบบนี้ครับคาดว่าในช่วง
ค่ะ
6 เดือนแรกของปีนี้ก็คือรวมเดือนมิถุนายนไปด้วยเนี่ยจะส่งออกได้ถึง 5 ล้านตันเลยทีเดียวปัจจัยบวกกันก่อนคุณผู้ชมปัจจัยบวกคือตลาดโลกคือมีความต้องการสูงหลายประเทศมีความเสี่ยงความมั่นคงทางอาหารเกิดขึ้นจึงต้องการข้าวจำนวนมาก ในขณะเดียวกันเงินบาทไทยก็อ่อนค่าลงเหลืออยู่ที่ 36-37 บาทดอลลาร์สหรัฐนะครับเพิ่มความสามารถในการแข่งขันด้านราคาของไทย
ค่ะ
ส่วนอินเดียช่วงที่ผ่านมาเขางดส่งออกกลุ่มข้าวขาวครับเพราะเขามีปัญหาภายในประเทศดังนั้นทางด้านของข้าวไทยจึงเป็นที่ต้องการในตลาดโลกแล้วคำถามคืออะไรที่ทำให้เราจะไม่บวกจากปีที่แล้วในภาพรวมตลอดทั้งปี
อืม
มาดูกันหน่อยราคาข้าวขาว 5% ของไทยส่งออกมากที่สุดเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนอยู่ที่
ค่ะ
649 และ 630 ดอลลาร์สหรัฐ
อืม
ต่อตันตามลำดับ
ค่ะ
ส่วนราคาข้าวเปลือกชาวนาขายได้ที่ 11,000 บาทต่อตัน
อืม
อันนี้ราคามาจากท่านนายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับ
ค่ะ
ไปดูกันต่อเกี่ยวกับปัจจัย
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการแย่งซื้อข้าวกันเพื่อส่งออกดึงให้ราคาข้าวในประเทศสูงขึ้น
อืม
แต่ช่วงนี้ออเดอร์ใหม่แทบจะไม่มีเพราะว่าราคาเราแพงกว่าคู่แข่งเยอะทำให้ออเดอร์ใหม่ค่อนข้างเงียบในทุกตลาดช่วงไตรมาสที่ 3 ประกอบกับเวลานี้ผลผลิตข้าวของประเทศคู่แข่งดีขึ้นทุกประเทศเวียดนามอินเดียปากีสถานเมียนมาพอมี
อืม
player หรือว่าผู้เล่นในตลาดโลกสูงขึ้นก็ทำให้ตลาดโลกเนี่ย
อา
มีเขาเรียกว่าราคาข้าวตกต่ำลง
คือ supply มันเยอะ
หรือ
supply มันเยอะอืม
ใช่ครับ supply เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้ราคาข้าวไทยที่แพงกว่าตลาดโลกนิดนึง
แล้วยังไม่พออินเดียนี่ไง
อาจจะมีปัญหา
อินเดียที่ผ่านมาที่เขางดส่งออกข้าวขาวแต่ปรากฏว่าเขาส่งสัญญาณแล้วค่ะว่าเดี๋ยวจะกลับมาส่งออกข้าวกันนะคะในกลุ่มข้าวขาวในไตรมาส 4 ของปีนี้ซึ่งแน่นอนถ้าเขาส่งออกมาปุ๊บก็แย่งส่วนแบ่งตลาดส่งผลให้ราคาข้าวขาวในตลาดโลกเนี่ยนะคะแนวโน้มก็จะปรับลดลงสิคะราคาข้าวในประเทศไทยของเราเองก็จะปรับตัวลดลงตามไปด้วย
ใช่ครับทีนี้ปัจจัยบวกส่งออกข้าวกลับมาเป็นบวกเนี่ยคือรัฐบาลอินโดนีเซียเหมือนจะเป็นความหวังของไทยเราที่จะเข้าไปค้าขายกับอินโดนีเซียเพราะว่า อินโดนีเซียเนี่ยเขามีการประกาศว่าเขาจะนำเข้าข้าวเพิ่มสัก 3.6 ล้านตัน
อืม
ซึ่งนี่คือสิ่งที่เขาประกาศตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ
แล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเมื่อกี้สัญญาณบวกปัจจัยต่างๆเลยทำให้อินโดนีเซียหันมานำเข้าข้าวจากไทยเป็นอันดับหนึ่งของทุกตลาดเลยครับนำข้าวข้าวขาว
อืม
5% ไปแล้วประมาณ 1 ล้านตัน
อืม
ส่วนใหญ่ เขาก็จะนำเข้าจากเวียดนามไทยปากีสถานเมียนมาและกัมพูชา
อืม
ซึ่งไทยเราเนี่ยส่งออกไปเยอะมากๆโดยบูล็อกเป็นหน่วยงานนำเข้าข้าวของอินโดนีเซีย
ที่อินโดอันดับหนึ่งเลย ค่ะ
เปิดประมูลนำเข้าข้าวเกือบทุกเดือนเฉลี่ยก็เดือนละประมาณ 300,000 ตันซึ่งตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่ไทยเราจะต้องไปแข่งขันให้ได้ก่อนหน้านี้อินโดนีเซียนำเข้าเราเยอะแต่ประเด็นคือไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ต้องไปแข่งกับหลายๆประเทศที่กำลังจะส่งออกข้าวมาจำนวนมากอย่างที่ได้เล่าไป
ค่ะทีนี้รัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยนะคะเคยเจรจากับรัฐบาลไทยค่ะในการขอซื้อข้าว2ล้านตันสำหรับปีนี้เลยนะคะก็เป็นผ่านการส่งออกแบบ G2G ตรงเนี้ย G2G ประมาณสัก 55,000 ตันค่ะ แต่ว่าตอนหลังปรากฏว่าบูล็อกนะคะ ก็เป็นหน่วยงานสำหรับการซื้อข้าวนะคะ
ครับ
เปลี่ยนมาซื้อแบบรัฐกับเอกชนหรือว่า G2P แทน เพราะว่าเขาบอกว่าวิธีนี้รวดเร็วกว่า ก็เลยคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยค่ะอินโดนีเซียจะนำเข้าข้าวจากไทยไม่ต่ำกว่า 1,500,000 ตัน โดยพิจารณาจากราคาเป็นหลักใหญ่เลยนะคะ ปีนี้เนี่ยก็เลยคาดว่าไทยจะสามารถส่งออกข้าวได้ไม่ต่ำกว่า 8 ล้านตันจากครึ่งปีแรกที่ส่งออกไปแล้วประมาณ 5 ล้านตัน แต่นับจากนี้นะคะก็คาดว่าจะส่งออกได้ในระดับ 5-6 แสนตันต่อเดือนก็คือจะ drop ลงมาหน่อย จากช่วงครึ่งปีแรกส่งออกที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 850,000 ถึง 900,000 ตันต่อเดือน มันจะเริ่มชะลอ
ซึ่งถ้า เทียบ 6 เดือนต่อ 6 เดือนเอ๊ะครึ่งปีแรกได้สัก 5 ล้านตันทำไมครึ่งปีหลังจะไม่ได้อีก 5 ล้านตัน
สถานการณ์มันเปลี่ยนไง เพราะว่า supply มันออกมาเยอะมากขึ้น
ใช่ครับเพราะฉะนั้น ใช่ครับหลายประเทศก็ส่งออกข้าวมากขึ้นดังนั้นนะครับหนึ่งในอุปสรรคที่ทำให้เราแข่งขันกับเขาไม่ได้เนี่ยหลักๆคือเรื่องราคาครับแล้วราคาข้าวไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สูงตามคุณภาพของเราเพราะเราส่งออกข้าวคุณภาพแต่ปัญหาของชาวนาไทยที่ปลูกข้าวหลายฝ่ายทราบกันดีครับมันไม่ใช่เรื่องของราคาอะไรเลยนอกจากต้นทุนทางการเกษตร
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่คือ
นั่นก็คือปุ๋ยนั่นแหละ
มันก็มีหลายปัจจัยมันทั้งเรื่องของต้นทุนการผลิตค่ะทั้งเรื่องของผลผลิตต่อไร่ค่ะซึ่งเกษตรกรไทยเนี่ยอาจจะยังด้อยกว่าประเทศคู่แข่งที่เป็นประเทศค้าข้าวด้วยกันทั้งหมดนี้พอมันสะสมต่อเนื่องกันมาเนี่ยนะคะก็ทำให้ศักยภาพในการแข่งขันสำหรับตลาดส่งออกข้าวเราอาจจะเป็นรองพามาดูกันค่ะหนึ่งในปัญหาหลักของเกษตรกรนอกจากจำนวนคือเขามองอะคุณมปนศนอกจากจำนวนแล้วก็ต้องดูมูลค่าด้วยทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยมันต้องถ้าทางที่ดีนะมันไปด้วยกันก็จะดีมากบางทีจำนวนได้มากแต่มูลค่าได้น้อยแบบนี้เนี่ยชาวนาอาจจะอยู่ไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
ได้เคาะมาตรการหนึ่งออกมานะคะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการลดต้นทุนการทำนาค่ะโดยได้เห็นชอบมาในการประชุมครม. 25 มิถุนายนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งโครงการนี้มาแทนโครงการช่วยเหลือปัจจัยการผลิตไร่ละ
ครับ
1,000 หลักใหญ่ใจความของโครงการนี้นะคะธกส.เนี่ยมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายก็รัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่งชาวนาจ่ายครึ่งหนึ่งสำหรับค่าปุ๋ย
ครับ
วงเงินค่ะ
500 บาทต่อไร่ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ซื้อผ่านแอปธกส.ไม่จ่ายเงินสดนะครับ
ค่ะ
วงเงินดำเนินโครงการทั้งสิ้นคือ 29,980 ล้านบาท
ใช่ค่ะ
นะครับ
ซึ่งวงเงินที่ใช้ตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีเกษตรกรที่ได้ลงทะเบียนไปแล้วเรียบร้อยเพราะว่าจะเข้ามาดูแลการปลูกข้าวในรอบ 67/68 คุณชัยวัชรงค์นะคะได้ให้เหตุผลว่าทำไมรัฐบาลจึงเลิกอุดหนุนไร่ละพันมาเป็นปุ๋ยคนละครึ่งบอกแบบนี้
ครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รายงานว่าปีที่แล้วเนี่ยไร่ละ
กระทรวงเกษตร
1,000 ปรากฏว่าเงินช่วยเหลือกลับไปอยู่ที่เจ้าของที่ดินซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ถึงชาวนาอย่างแท้จริงปีนี้จึงทำโครงการปุ๋ยคนละครึ่งรัฐบาลมั่นใจ 100% ว่าจะถึงมือชาวนาอย่างแน่นอน ก็แก้ปัญหาตรงนี้ไป
ค่ะ
ในขณะเดียวกันรายละเอียดของโครงการเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายก็คือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 67-68 ที่ขึ้นทะเบียนแล้วประมาณ 4,680,000 ครัวเรือน
ค่ะ
ปลูกข้าวทั่วไปสัก 4,480,000 ครัวเรือน พื้นที่ 54 ล้านไร่ ปลูกข้าวอินทรีย์ 200,000 ครัวเรือน พื้นที่สัก 1,200,000 ไร่ ลูกค้าธกส.ที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้
ค่ะ
ระยะเวลาดำเนินโครงการนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ 15 กรกฎาคมนี้ไปจนถึง 31 พฤษภาคมปีหน้าเลย
ค่ะ
1 ปีกันไปเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
วงเงินโครงการนี้อย่างที่บอกไป 29,980 ล้านมันแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับเป็นเงินทุนธกส.เนี่ยวงเงินสัก
อืม
29,518 ล้าน ส่วนที่เหลือเนี่ยสัก
ค่ะ
462.15 ล้านเนี่ยเบิกจากงบกลางรายการสำรองเพื่อจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะครับ 2567
ก็เอามาใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ วิธีดำเนินโครงการแล้วก็เงื่อนไขค่ะ อันดับแรกก็จะนำมาใช้สนับสนุนทั้งปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ ชีวพันธุ์ในราคาครึ่งหนึ่ง
ครับ
อย่างที่บอกไป ไม่เกินครัวเรือนละ 500 บาทต่อไร่ ไม่เกิน 20 ไร่นะคะ หรือว่าไม่เกิน 10,000 บาทตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริงนะ รวมมูลค่าปุ๋ยไม่เกิน 20,000 บาท ต่อมาค่ะ 1 ครัวเรือนมีพื้นที่ปลูกหลายพื้นที่ให้ใช้สิทธิ์รวมกันได้
ครับ
ไม่เกิน 20 ไร่ และไม่ซ้ำซ้อนตามที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวของปี 67/68
เกษตรกรเนี่ยต้องนำไปใช้จริงด้วยนะคุณผู้ชมห้ามนำไปจำหน่ายแจกจ่ายให้บุคคลอื่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สหกรณ์การเกษตรต้องส่งมอบปุ๋ยและชีวภัณฑ์ให้เกษตรกรให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน โดยหากเกษตรกรยังไม่ได้รับปุ๋ยและชีวภัณฑ์ธกส.จะคืนเงินที่เกษตรกรชำระให้ทั้งหมดให้กับเกษตรกรทันทีเลยครับ
ใช่ค่ะ ประโยชน์ของโครงการนี้นะคะ อันดับแรกค่ะ ก็จะเป็นการลดต้นทุนการผลิตข้าวได้ประมาณ 10% เมื่อลดต้นทุนลงมา 10% ก็แอสซูมว่าเกษตรกรเท่ากับมีรายได้เพิ่มขึ้นมา 10% นั่นแหละนะคะ
ครับ
เพิ่มอำนาจในการใช้จ่ายเมื่อมีรายจ่ายลดรายได้เพิ่มแบบนี้นะคะ ก็ทำให้สามารถใช้จ่ายภาคครัวเรือนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ได้เข้าถึงปุ๋ยคุณภาพราคาถูกเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวและยกระดับคุณภาพข้าวลดภาระการใช้จ่ายของภาครัฐจากโครงการไร่ละ
ค่ะ
1,000 บาทถึงปีละ 24,000 กว่าล้านบาท
อันนี้อีกปัจจัยหนึ่งนะ
ใช่ครับ
พอเปลี่ยนโครงการปุ๊บเนี่ยรัฐใช้เงินอุดหนุนน้อยลงด้วยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ปีละ 50,000 กว่าล้านนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ลดลงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับทีนี้สูตรปุ๋ยที่มีในโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยมีทั้งหมด 16 สูตรนาข้าว
ใช่นะคะ เข้าร่วมได้ ใช่
ก็รวมทั้งหมดเนี่ยสูตรตามนี้เลยคุณผู้ชม
ใช่ใช่นะคะ
มีทั้งหมด 16 สูตรนะครับแล้วก็ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนหรือหนังสือสำคัญแจ้งถูกต้องตามพรบปุ๋ย 2518 ชีวภัณฑ์ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนถูกต้องตามพรบวัตถุอันตรายปี 35 ด้วย ถ้าไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนต่อให้สูตรตรงก็ขายไม่ได้
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกรมวิชาการเกษตรก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยที่มาขึ้นทะเบียนขอเข้าร่วมโครงการนะคะว่าต้องเป็นไปโดยมาตรฐานและ
ครับ
บอกไว้ด้วยว่าถ้าทำผิดกฎหมายเนี่ยนี่เข้มงวดนะคะกรมวิชาการเกษตรจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดตามนี้เลยผลิตปุ๋ยเคมีผิดมาตรฐานจำคุก 2-5 ปีปรับ 80,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ผลิตปุ๋ยปลอมจำคุก 5-15 ปีนะโทษหนักนะ ปรับ 200,000 ถึง 2 ล้านบาทเลยค่ะ ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ปลอมจำคุก 1 ปี 3 เดือนถึง 3 ปี 9 เดือนปรับ 50,000 ถึง 500,000 หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ผลิตภัณฑ์ผลิตชีวภัณฑ์ปลอมเนี่ยจำคุกไม่เกิน 4 ปี 8 เดือน ปรับไม่เกิน 480,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็ผลิตชีวภัณฑ์ผิดมาตรฐานจำคุกไม่เกิน 3 ปี 3 เดือน ปรับไม่เกิน 330,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะ
นี่คือมาตรการทางกฎหมายที่นำมาบังคับใช้เพื่อป้องกันไม่ให้ปุ๋ยไม่มีคุณภาพเข้าสู่ตลาด เพราะว่าแน่นอนครับเมื่อมีการแจกการช่วยเหลือราคาปุ๋ยเนี่ยมันก็ต้องมีการมีหลายคนที่คิดว่าจะทำเรื่องไม่ถูกต้องออกมากันไว้ก่อนเลย
ค่ะ คนจ้องกับคนระวังไงแต่แน่นอนนะคะว่าคนระวังเนี่ยโดยกรมวิชาการเกษตรนะท่านอธิบดีรพีพัฒน์เนี่ยบอกเลยว่าจะตรวจทุกล็อตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคลาดสายตาได้ยากมากเข้มข้นมากๆนะคะกับการป้องกันการทุจริตนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเอาละมาลดต้นทุนและอยากจะรู้ไหมล่ะแล้วต้นทุนชาวนาไทยทำนา1ไร่เนี่ยใช้เงินกี่บาทขายได้กี่บาท
ครับ ใช่ครับ คือต้นทุนจริงๆอ่ะเมื่อกี้ที่บอกไปหนึ่งในนั้นก็คือราคาปุ๋ยแต่นอกจากนั้นมีต้นทุนอะไรอีกที่ทำให้เราแข่งขันกับต่างชาติได้อย่างลำบากชาวนาไทยขายข้าวเท่าไหร่ถึงจะมีกำไร
ค่ะ
คือต้นทุนการทำนาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 6,430 บาทต่อไร่
อันนี้ข้อมูลปี65นะ
ใช่ครับไม่อัปเดตนะ
มิถุนายน65นะ นี่ 67นะ
แล้วก็ข้าว1ไร่เนี่ยเราผลิตได้900กิโลกรัม ต้นทุน 6,430 บาท ก็คูณพันหาร900ไปก็เท่ากับว่าราคาอยู่ที่ 7,144 บาทต่อตันนี่คือคิดเป็นต้นทุนต่อตันโอเคไหมครับตันหนึ่ง ต้นทุน 7,144 บาท ขายได้เท่าไหร่
ใช่
8,500 บาทต่อตัน
สมมุติว่านะ ข้าวขาว
พอมาดูปุ๊บกำไรตันละ 1,356 บาทต่อไร่เท่านั้นเอง
ใช่
คือข้าว1ไร่มันได้ไม่ถึงตันไง
อันนี้ผลผลิตเราได้น้อย
เพราะฉะนั้น ผลผลิตเลยได้น้อยพอได้น้อยปุ๊บต้นทุนสูง ต้นทุนชาวนามีอะไรอีกมาแจกแจงตรง 6,430 บาทต่อไร่กันหน่อย
แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะใช่เพราะถ้าลงรายละเอียดจริงๆนะคะต้นทุนชาวนาเนี่ยอันดับแรกเลยค่าเช่านาไร่ละประมาณ 1,000 บาทต่อปีตรงนี้ที่บอกว่าถ้าโครงการเดิมอุดหนุนไร่ละพันเนี่ยบางทีมันมีช่องว่าง
ครับ
เงินไหลเข้าสู่เจ้าของที่นาเพราะว่าชาวนาไม่ได้เป็นเจ้าของที่ทำนาไปเช่าเขา
ก็เป็นเงินค่าเช่าไปนะแล้วก็ค่าฉีดค่าสูบน้ำค่าแรงอีก
นี่จ่ายค่าเช่า
2,530 บาทต่อไร่
ค่ะ
ขั้นตอนการบำรุงรักษาอีก810 บาทฉีดยากำจัดแมลงและยาบำรุงหรือว่าที่เรียกกันว่าฮอร์โมนอีก360 บาทต่อไร่
นี่แหละชีวภัณฑ์นะคะ
ค่ารถเกี่ยว รถลองข้าวไปลงสี650
รอรถ
บาทต่อไร่ออกมาปุ๊บ
ค่ะ
6,430 บาทปัจจุบันไม่รู้ขึ้นไปถึงไหนแล้วบางที่
ใช่นะคะทีนี้พามาถ้าเกิดเรามาเปรียบเทียบนี่นะคะแล้วราคาขายแล้วมันเป็นยังไงกันบ้าง
คือราคาขายข้าวเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันแต่เมื่อสักครู่นี้ที่นายกสมาคมข้าวเนี่ยบอกว่าข้าวสาร
ค่ะ
5% เป็นข้าวสารที่ไทยเนี่ยส่งออกไปมากที่สุด
ค่ะ
เมื่อไปดูราคาแล้วเนี่ย 32,226 บาทต่อตัน ในขณะที่เวียดนามราคาถูกกว่าเราสังเกตนะครับ ส่วนอินเดียกับกัมพูชาไม่ได้แข่งในตลาดนี้ ส่วนข้าวสาร 25% เราก็แพงกว่าเวียดนามสัก1,000 บาทต่อตันเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ทีนี้มาดูข้าวหอมมะลิข้าวหอมนะครับ 32,824 บาทต่อตัน นี่คือราคาส่งออกข้าวไทยนะ ไปดูที่เวียดนาม ถูกกว่าเราขนาดไหน
24,000 อืม
สัก 8,000 บาท
อืม
24,000 กว่าบาท
ค่ะ
อินเดียแพงกว่า กัมพูชาแพงกว่า
อืม
เอาละคู่แข่งตัวฉกาจของเราก็คือเวียดนามนี่แหละ ถ้าวัดที่ด้านราคา
เวียดนาม
ทีนี้ถ้าเราจะไปสู้เวียดนามได้เราต้องลดต้นทุนการผลิต
ใช่
เพราะอะไร
ค่ะ
ไปส่องต้นทุนการผลิตกันหน่อย
ค่ะ
ต้นทุนการผลิตปี 65 อันนี้คิดในราคาขั้นต่ำนะ เพราะเมื่อสักครู่นี้ต่อไร่ของเราคือ
6,000 กว่าแล้ว
6,400 นะ
ใช่
แต่นี่คือคิดในแง่ดีนี่ลดลงมาอีกนะ จริงๆเรา 6,400 ไม่ใช่ 5,898 บาทนะ
อืม
แต่อันนี้เป็นข้อมูลอีกแหล่งที่มาหนึ่งจึงอาจจะไม่เท่ากัน
อืม
ทีนี้ปี 65 คุณผู้ชมไม่ใช่ปีนี้ ปี 65 ต้นทุนการผลิตเราบวกขึ้นมา 53.6% นี่ยังไม่ได้นับจากซอสที่เราบอกว่า 6,400 กว่าบาทนะ ถ้าบวกไปถึง 6,400 กว่าบาทในปี 65 เนี่ย เท่ากับต้นทุนบวกขึ้นมา 60 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วปีนี้ถ้าแพงกว่านั้น ต้นทุนเราบวกขึ้นจากปี 64 เท่าไหร่อะ
อืม
เกือบ 6,000 บาทอะมาดูอินเดีย 6,900 จริงๆ
เขาขายได้ราคาแพงอยู่แล้ว
คือเขาขายแพงครับแต่ต้นทุนเขาแพงกว่าเราเท่าไหร่เองคุณทิชนันถ้าวัดกันเมื่อสักครู่นี้ต้นทุนเรา
เขาขายแพง
6,400 ใช่ไหม นี่ 6,900 ต้นทุนเขาแพงกว่าเรานิดเดียว แต่เขาขายแพงกว่าเรา
ใช่ประมาณ 500
พอสมควรแสดงว่าข้าวเขาแข่งขันได้ดีนะ
เยอะเลยเยอะเลย อืม
ขณะที่เวียดนามต้นทุนถูกกว่าเรา อันนี้ไม่ได้คุยกันเรื่องคุณภาพนะ คุยกันเรื่องต้นทุน
อืม
ต้นทุนถูกกว่าเราที่ 5,000 บาท
ค่ะ
ถ้าเทียบกับราคาที่เราเห็น 6,400 โอ้โหต้นทุนเขาถูกกว่าเรา1,000 กว่าบาท
อืม
นะครับส่วนเมียนมานี่ยิ่งถูกลงไปใหญ่เลยนะครับ
ต่อไร่อืม
ต้นทุนอยู่ที่ 4,500 กว่าบาทต่อไร่
อืม
ดังนั้นต้องมาดูที่โครงสร้างของต้นทุนแล้วแหละครับว่าโครงสร้างของต้นทุนมันเป็นอย่างไร
ค่ะ
แล้วเราแก้อะไรได้บ้าง ชาวนาติดล็อกตรงไหน
อืม
ก็หวังว่าปุ๋ยคนละครึ่งจะช่วยได้นะครับทีนี้ผลการผลิตข้าวต่อไร่ของไทยเมื่อมาดูแล้วต้นทุนเราไม่ได้ถูก
ค่ะ ใช่
แต่ผลิตได้เท่าไหร่ คุณภาพปุ๋ย คุณภาพดิน คุณภาพการเพาะปลูกของเราเป็นอย่างไร
ที่มาจาก FAO Stat นะคะไปรวบรวมกันมานะก็เก็บมาตั้งแต่ปี 2553 ไปจนถึง 2564 ข้อมูลตรงนี้
เอ๊ะไทยเส้นสีอะไร
ไทยแลนด์สีแดง
สีแดงสิ เอ้าทำไมมันอยู่ ล่างจังเลย
ผลผลิตข้าวต่อไร่ของไทยต่ำกว่าประเทศผู้ผลิตอื่นๆและมีอัตราที่จะเพิ่มขึ้นเป็นยังไงต่ำอีกค่ะมันแทบจะไม่เพิ่มเลยคุณพงษ์ปนดดูสิ
อ๋อ มันลดเพิ่มอยู่ตรงนั้นน่ะนะ
เคิร์ฟมันน้อยมากเลยแล้วมันอยู่ล่างตารางเลยค่ะผลผลิตต่อไร่ของเรา น้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่ง
วิ่งต่ำมากเลยเนี่ย จีนเนี่ยซัดไป 1,000 กว่ากิโลกรัมต่อไร่นะแสดงว่าไร่ละตันนะครับไร่ละตันคนอื่นเขาได้ไร่ละตันอ่ะเวียดนามไร่ละเกือบตันนะครับทีนี้บังคลาเทศ779กิโลกรัมต่อไร่อินเดีย674กิโลกรัมปากีสถาน633กิโลกรัมนะครับแล้วก็กัมพูชา561กิโลกรัมไทยเนี่ยได้แค่478กิโลกรัมต่อไร่
ค่ะ อืม อืม
ครึ่งตันยังไม่ถึงเลย
อืม
โอ้โหแล้วถ้าสมมติไปแข่งกับเขาจะไปแข่งได้ไหมเนี่ย
ค่ะทางด้านของอาจารย์อิสริยาบุญยศิรินะคะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะอาจารย์บอกว่าการเพิ่มผลผลิตต่อไร่เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ชาวนาจำเป็นจะต้องปรับตัวล่ะค่ะเพื่อที่แข่งขันกับคู่แข่งให้ได้ถ้าย้อนไปดูเนี่ยคือกราฟเมื่อสักครู่นี้ปี 62-65 ปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอย่างนาปีเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 0.8% จากการขยายพื้นที่การเพาะปลูกแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากการเพิ่มผลผลิตต่อไร่นะ
ครับ
คือปริมาณข้าวมันเยอะขึ้น 0.8% จากการใช้พื้นที่เยอะขึ้นเท่านั้นเองแต่ผลผลิตต่อไร่เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอาจารย์บอกว่านี่ถ้าไปเทียบกับเวียดนามและอินเดียแล้วนะผลผลิตต่อไร่มีการเพิ่มขึ้นของเขาเนี่ยต่อเนื่อง ใช้พื้นที่เท่าเดิมผลผลิตเขาเพิ่มแต่เราเนี่ยกว่าจะได้จำนวนเพิ่มเท่าเขาเราต้องขยายพื้นที่เอานี่คือสิ่งที่แตกต่าง
ครับ
อันนี้เป็นการเทียบ
ทีนี้ก็เปรียบเทียบกันหน่อยผลผลิตข้าวต่อไร่ในช่วง10
66
ปีที่ผ่านมานี่นับตั้งแต่นับมาจนถึงปี 66 นะ
ค่ะ
ถ้าดูแล้วเนี่ยอัตราการเติบโตของไทยก็คือ 0.1% ในช่วง 10 ปีนะ เราเติบโตเนี่ยเราผลิตข้าวต่อไร่ได้ 478 กิโลกรัมต่อไร่เนี่ยเติบโต 0.1% ดังนั้นนอกจากการลดต้นทุนแล้วสิ่งที่รัฐบาลน่าทำเพิ่มคือพัฒนาหน่อยจะใช้ปุ๋ยสูตรไหนวิธีการปลูกยังไงบำรุงดิน
ใช่ สายพันธุ์ด้วยสายพันธุ์ด้วยทุกอย่างเนี่ยต้องไปด้วยกันจริงๆนะคะทีนี้มาดูการผลิตข้าวนาปี
นะครับ
66/67 กันหน่อยนี่เดี๋ยวเขาก็มาจะดูแล 67/68 นะอันนี้คือล่าสุดเลยนะคะ
ครับ
เนื้อที่เพาะปลูกที่ใช้ไปเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อที่มันก็ย่อลงมานะคะลดลงมาเนี่ย
ครับ
0.96% หรือว่าอยู่ที่ประมาณ 62.375 ล้านไร่
ครับ
เป็นพื้นที่ในการเก็บเกี่ยวเนี่ย 59.598 ล้านไร่ลดลงมาเหมือนกัน 0.53% ผลผลิต
ครับผลผลิตก็ 25.761 ตันข้าวเปลือกหรือลดลงไป 3.27% พื้นที่เพาะปลูกลดไม่ถึงเปอร์เซ็นต์แต่ผลผลิตลดไป
ล้านตันข้าวเปลือก
3% กว่าอันนี้น่าสนใจมากครับว่าแนวโน้มต่อไปจะเป็นยังไงผลผลิตต่อไร่ลดลงต่อเนื่องจากปริมาณฝนน้อยเอลนิโยพบโรคแมลงศัตรูพืชระบาดเพียบอันนี้ที่มาของข้อมูลคือสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับคุณผู้ชม